ถิ่นกำเนิดของกวางรูซ่านี่จะอยู่อินโดนีเซียครับ
เราต้องนำเข้าจากต่างประเทศบ่จ้าอ๋อ
แม่นครับแม่นครับต้องนำเข้าจากต่างประเทศ กวางในฟาร์มเฮามีอยู่100กว่าตัวครับตอนนี้ แต่ว่าเฮาก็มีกวางหมุนเวียนอยู่ประมาณหมื่นกว่าตัวจริง ๆ แล้วกวางรูซ่ามันเป็นสัตว์ที่อยู่ทนต่อโรคพร้อมเรื่องปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็บ่มีก็มีแค่หญ้าธรรมชาติให้เขากิน
จ้า
แล้วก็จะมีอาหารเสริมแบบนี้แหละนิดหน่อย
อ๋อ คือจั่งเราขายนี่อายุเขาต้องจักปีจักเดือนเราสามารถขายได้จ้ะ
อ๋อ มันขายได้ทุกรุ่นครับ จริง ๆแล้วถ้าจังกวาง5
ค่ะ
เดือน6 เดือนเขาก็ขายก็มีถ้าผู้ที่เพิ่นเอาไปเลี้ยงโชว์เลี้ยงเหรียญซื่อๆ5-6 เดือนเขาก็ขายตัวละเป็นหมื่นแล้ว
แล้ว เฉลี่ยเดือนหนึ่งนี่ได้ประมาณจักบาทจ้ะพี่
เดือนละ500,000 4-5 แสนได้ทุกเดือนแหละครับ
เป็นปีนี่ก็ได้หลายล้านอยู่เนาะ
หลายหลายล้านอยู่ครับได้หลายล้านอยู่ข้อดีของการเลี้ยงกวางเนี่ยมันได้ประโยชน์ทุกส่วนนะครับ แล้วก็เมื่อว่าขี่กวางก็ได้ประโยชน์เฮาก็ใส่ต้นไม้ใส่องุ่นใส่ต้นไม้ที่อยู่ในสวนในฟาร์มเฮาได้เบิดทุกอย่าง ตอนนี้เฮาก็มาเปิดเป็นบริษัทวิสาหกิจคนเลี้ยงกวางพร้อมครับตอนนี้คือการต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆครับเพื่อเฮาต้องไปสู่ครับการแข่งขันกับต่างประเทศพร้อมต่อไปเนี่ยครับ
ค่ะ สวัสดีจ้าแฟนๆรายการแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้มื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดีเนาะจ้านั่นก็คือการเลี้ยงกวางไปเบิ่งกันว่าเพิ่นสิมีการเลี้ยงหรือว่าการดูแลจั่งใดเฮาไปรับชมกันเลยจ้า พี่สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ
พี่ซอยแนะนำตัวแหน่จ้า
อ๋อ ผมทรงศักดิ์โกศลครับ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงกวาง
ฟาร์มเราตั้งอยู่บ้านใดเนาะจ้า
อ๋อ ตอนนี้ฟาร์มเฮาตั้งอยู่บ้านโนนตูม ตำบลหนองตอกแป้น อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อ๋อจ้ากวางของเรานี่ในฟาร์มมีทั้งเบิดจักโตจ้ะพี่ที่เราเลี้ยงอยู่ตอนนี้
อ๋อ กวางในฟาร์มเฮามีอยู่100กว่าตัวครับตอนนี้ ก็ส่วนที่นี่ก็จะเป็นตัวผู้ครับ
จ้า
เอาไว้ตัดเขาอย่างเดียวครับพวกนี้
อ๋อคือสังเกตว่าตัวผู้สิมีเขาเนาะจ้ะ
แม่นแม่นครับ
สำหรับตัวเมียนี่คือบ่มีเขา
ตัวเมียบ่มีเขาครับ ตัวเมียจะบ่มีเขา
อ๋อ จ้าคือแยกไว้ต่างหากแม่นบ่จ้า
แม่นครับ ตัวเมียเพิ่นเอาไว้ถ้าสวมเขาอย่างเดียว
<laughs> สูงเขา <laughs> สายพันธุ์ที่เราเลี้ยงในฟาร์มนี่เป็นสายพันธุ์อิหยังจ้าพี่
อ๋อลูซ่าครับ
ถิ่นกำเนิดของเขานี่คืออยู่ไสจ้ะพี่
อ๋อถิ่นกำเนิดของกวางรูซ่านี่จะอยู่อินโดนีเซียครับ
จ้า
เราก็ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนี่ ออสเตรเลียเขามาซอยรบอยู่ในฝั่งอินโดนีเซียแถวๆนั้นแหละครับ ก็นำขึ้นไปประเทศเขา เอาไปเลี้ยงไปยังอยู่ประเทศเขามันขยายพันธุ์ได้ดีอยู่ออสเตรเลียครับ
อืม จ้า สิเอามาเลี้ยงจั่งซี้เราต้องนำเข้าจากต่างประเทศบ่จ้าอ๋อ
แม่นครับแม่นครับต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แล้วก็ในเมืองไทยก็มีหลายแหละครับตอนนี้
จ้าสมมุติคันเราสิเอามาเลี้ยงจั่งซี้เราต้องมีใบอนุญาตอิหยังบ่จ้าพี่
มันก็มีใบอนุญาตก็คือจังงัวควายเฮานี่แหละครับ คือจังการเคลื่อนย้ายก็ต้องผ่านปศุสัตว์ผ่านหยังครับ
จ้า ค่ะ
ถ้าอยู่ในจังหวัดเดียวกันก็การเคลื่อนย้ายก็บ่ต้องเฮ็ดใบเคลื่อนย้ายครับ
ค่ะ สำหรับการเลี้ยงการดูแลของเรามีการเลี้ยงจั่งใดเป็นพิเศษบ่จ้าพี่ของ
อ๋อ
ทางฟาร์ม
จริงๆแล้วกวางรูซ่ามันเป็นสัตว์ที่อยู่ทนต่อโรคพร้อมล่ะทนต่อโรคแล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็บ่มี
จ้า
เรื่องพิเศษก็มีแค่กินหญ้าธรรมชาติครับคือยังอยู่ข้างหลังน่ะหญ้าธรรมชาติให้เขากินแล้วก็สิมีอาหารเสริมแบบนี้ล่ะนิดหน่อยครับ
จ้า อ๋อ หนูขอเบิ่งหน่อยเด้อจ้าพี่
ครับ
นี่เนาะจ้าอันนี้ก็คืออาหารเม็ด
ครับ อาหารเม็ดครับของงัวของหยังนี่แหละครับ
จ้า อ๋อคือก็สามารถเลี้ยงกวางได้คือกันเนาะจ้า
ได้คือกันครับแต่ว่าจริงๆแล้วบ่จำเป็นต้องให้เขากินพวกนี้เพราะว่าที่ให้กินเนี่ยเพราะว่าต้องการให้เขาลึงเขาคุ้นเฮาซื่อๆ
อืม อ๋อจ้า
ครับให้ลึงให้คุ้น
จ้า
เฮาบ่ได้จำเป็นต้องว่าให้อาหารเม็ดเพราะว่า เลี้ยงกวางเนี่ยต้นทุนอาหารเฮาสิให้มันน้อยที่สุด
จ้า
ให้กินหญ้าธรรมชาติกินหญ้าพวกใบไม้พืชใบเขียวจะดีกว่าครับจะดีกว่า
ค่ะ คือให้เขาคุ้นชินกับเราจั่งซี้แม่นบ่จ้า
แม่นแม่นครับก็มีพวกกล้วยพวกหยังความคุ้นชินกันจังซี่แหละครับเนี่ย
จ้าบ่ให้เขาตื่นคนยามเรามาจั่งซี้เนาะจ้า
แม่น แม่นครับ เวลาคนมาเล่นมาหยังนำมันก็ได้เล่นได้หยังนำครับ
จ้า มื้อหนึ่งนี่ให้จักเทื่อจ้ะพี่
อ๋ออาหารเฉพาะหญ้านี่ผมจะให้มื้อละ2ครั้งครับมื้อละ 2ครั้งต่อมื้อหญ้าพวกหญ้าน่ะหญ้าธรรมชาติ
อืม จ้า
แต่ว่าอาหารนี่ก็ 3-4 มื้อหรือ5มื้อก็กระสอบหนึ่งก็อยู่ได้เป็นเดือน
<laughs> จ้า
อยู่ได้เป็นเดือนกระสอบหนึ่งพวกนี้
คือเราบ่ได้ให้ตลอดเนาะจ้ะพี่อ๋อ
เฮาบ่ได้ให้ตลอดครับ เกษตรกรผู้อยากเลี้ยงเนาะผมก็สิแนะนำว่า
จ้า
ควรสิเลี้ยงที่ซุมที่มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วมันจะดีกว่ามันจะเห็นผลผลิตเลยครับ
อืม จ้า
ถ้าเลี้ยงตัวน้อยถ้าเลี้ยงสวยงามมันได้อยู่
จ้า
ถ้าเฮาบ่คิดที่ต่อยอดธุรกิจถ้าเลี้ยงเพื่อความสวยงามนี่ก็เลี้ยงได้ครับซุมน้อย กว่าจะผสมพันธุ์ได้เนาะ
จ้า
มันก็สิเสียโอกาสเพราะว่ากว่าจะเลี้ยงได้2ปีเขาสิครบ2ปีแล้วเขาจังสิผสมพันธุ์
อืม จ้าก็คือเราเอาพ่อแม่พันธุ์มาก็คือเขาสามารถผสมพันธุ์ได้เลยมีลูกออกลูกจั่งซี้เนาะจ้า
แม่นครับครับแม่น แม่นครับ แม่นครับ ครับเอาพ่อแม่พันธุ์มันจะดีกว่ามีโอกาสต่อยอดได้เร็วกว่าตัวน้อยนี่ผมบ่แนะนำให้เลี้ยงครับเพราะว่ามันถูกก็จริง
อืม <chuckles> จ้า
แต่ว่าการที่จะได้ผลผลิตนี่ต้องใช้เวลาถึง2ปีถึง3ปีจังซั่น
จ้า
มันสิเสียโอกาสไปแล้วก็ทั้งย้านเสียกำลังใจก่อน
จ้า
คันเอาตัวใหญ่ไปปุ๊บเนี่ย ไปอยู่กับเฮา 2-3 เดือน4เดือนจังซี่ก็บางตัวมันผสมพันธุ์ไปแล้ว
อืม
มันก็สิคลอดให้เฮาเลย มันสิเป็นผลดีกับผู้เลี้ยงแล้วก็จะมีกำลังใจพร้อม
จ้า ในลักษณะของคอกนี่เราเฮ็ดคอก ความสูงประมาณเท่าใดเนาะจ้าพี่
อ๋อ 2 เมตรครับกันจริงๆเขาก็บ่ได้โดดสูงโดดหยังดอกครับ
จ้า
ก็เพียงแต่ว่า
ศัตรูแม่นบ่
ศัตรูตัวฉกาจของเขาก็คือหมานั่นแหละครับ
<chuckles> จ้า
พวกหมาพวกหยังน่ะครับมาไล่มาหยังเขา
อืม จ้าการเตรียมคอกของเราก็คือมีความสูงประมาณ2เมตรเนาะจ้า
ครับความสูง2เมตรครับ
คันเราสิเอามาเลี้ยงแม่นบ่จ้าพี่
ครับแม่น
ต้องมีหญ้าให้เขาอยู่ตลอดเนาะจ้า
ครับผมแม่น
จ้า
มีหญ้าก็ มื้อหนึ่งก็ตัวหนึ่งเขากินประมาณ3กิโลครับ
อืม
แล้วก็บ่แม่นแต่
โรคภัยเขามีบ่พี่
บ่ครับพวกโรคภัยเขาไข้เจ็บเนี่ยเขาจะบ่ค่อยมีหรอกครับพวกนี้มันสิทนต่อโรคมากครับพวกกวางพวกนี้เขาเป็นสัตว์ที่มีภูมิต้านทานเขาดีอยู่แล้วมันบ่คือจั่งกวางซุมที่มันเป็นกวางที่เฮามาเลี้ยงโดยอาหารที่แบบอาหารเม็ดอาหาร
อืม จ้า ค่ะ
TMR พวกนั้น กวางเฮาสิบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด
จ้า
มันอ้วนก็จริงแต่ว่า
ร่างกายเขาแม่นบ่จ้าพี่อ๋อ
แม่นครับแม่นครับ คือจั่งคนพวกเป็นเบาหวานเป็นมันอิหยังจั่งซั้นล่ะฮะ
<chuckles> เปรียบเทียบคือกินหญ้าก็คือแข็งแรงเนาะจ้าอ๋อ
แต่ว่าคัน แม่นครับกินหญ้าคือพวกนี้เขากินอาหารโปรตีนต่ำอยู่แล้ว
ค่ะ
หญ้าทุกชนิดเขาสิกินได้เบิดครับ
ค่ะ
บ่จำเป็นต้องเลือกที่หญ้าดีๆราคาสูงๆพร้อม
ค่ะ
หญ้าทั่วไปนำทุ่งไร่ทุ่งนาเรานี่สามารถเอามาให้เขากินได้เลยตัวนี้จะมีผลดีกว่า
คือจั่งเราเลี้ยงแล้วเราสามารถเอาไปขายไสได้เนาะจ้าพี่
อ๋อขายตอนนี้คือถ้าซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากเราไป
จ้า
แล้วลูก คลอดออกมาปุ๊บได้10เดือนถึง1ปีเลี้ยงได้10เดือนถึง1ปีเรารับประกันให้ตัวละ 10,000 บาท
จ้า
เขาอ่อนตัดเขาปุ๊บเนี่ยเราก็รับซื้อให้กิโลละ 6,000 ครับ เนี่ยจังเขาพวกนี้แบบนี้ครับ
อืม จ้า
เรารับซื้อกิโลละ 6,000 ครับเขาอ่อน
ค่ะขายได้เทิงเขาเนาะจ้าพี่แล้วก็พ่อแม่พันธุ์
ครับ แม่นครับ
จ้าแล้วเราสามารถเอาไปต่อยอดเฮ็ดอย่างอื่นได้บ่จ้าพี่นอกจากนี้
ได้ครับตอนนี้ก็ของทรงศักดิ์ฟาร์มก็มีเซรั่มเนาะเซรั่มที่ผลิตจากเขากวางอ่อน
จ้า ค่ะ
แล้วก็มี ซุปนี่กำลังเฮ็ดครับซุปกวางสกัดผสมเขากวางอ่อนนี่ครับ
ค่ะ ซุป คือจั่งซุปไก่สกัดเรานี่แม่นบ่อ๋อ
แม่นครับแม่นครับกำลังเฮ็ดสูตรอยู่เฮ็ดสูตรที่เป็นของทรงศักดิ์ฟาร์มจริงๆของวิสาหกิจเฮาจริงๆแม่นครับ
จ้า เป็น อ๋อ จ้าเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงร่างกาย
แม่นครับ
แล้วหนูเห็นคือจั่งว่าเขาสามารถเอาไปเฮ็ดคอลลาเจนบำรุงผิวพรรณได้นำได้บ่จ้าพี่อ๋อ
นั่นแหละครับก็นั่นแหละครับเอาคอลลาเจนไปเฮ็ดผลิตเป็นเซรั่มแล้วก็บำรุงผิวครับบำรุงผิวได้พร้อมครับอย่างเฮาก็เฮ็ดมาแล้วครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ จ้า
มีใบรับรองพร้อมผ่านงานวิจัยรองรับพร้อมเบิดทุกอย่างครับตอนนี้
ค่ะ สมมุติเพิ่นบ่มีหม้องขายพี่ก็รับซื้อนำอ๋อ
รับซื้อครับรับซื้อเฮาก็รับซื้อพร้อม
อันนี้ส่งขายต่างประเทศนำบ่จ้าพี่
มีครับมีครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีจาก ติดเข้ามาติดต่อสิมาทำ MOU กับเฮาว่าเขาสินำผลิตภัณฑ์เข้าประเทศเขา
ค่ะ เราขายเป็นโตหรือว่าขายเป็นคู่จ้ะพี่
ถ้าขายให้ไปเลี้ยงก็คือขายเป็นตัวนี่แหละครับเป็นตัวไปเกษตรกรผู้อยู่
ค่ะ
ใกล้ๆนี่ก็ คันบ่อยากเลี้ยงหลายคันมีทุนหน่อยก็4ตัว5ตัวก็ได้
ค่ะ
เฮาก็สามารถไปรับคืนได้แต่ว่าถ้า ผู้ที่อยู่ไกลๆจากเฮานี่เนาะครับหมายความว่าจังเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนจังซี่ คันเอาไป4ตัว5ตัวเวลาคลอดลูกมาอยากขายเฮาก็แล่นไปเอาให้บ่ได้เพราะว่ามันไกลค่าขนส่งมันสูงครับผมก็เลยแนะนำว่า
ค่ะ
ถ้าผู้ที่อยู่ไกลจากเฮาน่ะ ถ้าเลี้ยงเป็น10ตัวขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคลอดลูกออกมา10ตัวขึ้นไปเฮาก็สามารถไปรับได้
ค่ะ
เฮาต้องมาตกลงกันก่อนเฮาสิรับผลผลิตแบบใดอิหยังแบบใดครับ
ค่ะ คือจั่งขายนี่ขายเป็นโตโตละจักบาทเนาะจ้าพี่
ถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็สิอยู่ตัวละ 25,000 ครับ
เขา
สมาชิกทุกคนได้ราคาเดียวกันหมดครับ
อ๋อ
ทั่วประเทศ บ่ต้องว่าคือให้ผู้นั้นถูกให้ผู้นี้ถูกบ่แม่นครับคือของ
ราคามาตรฐานเดียวเลยบ่จ้าอ๋อ
ราคามาตรฐานเลยครับของทรงศักดิ์ฟาร์มจะบ่คือคนอื่นครับจริงๆแล้วกวางมันก็มีถูกกว่านั้นก็มีแต่ว่าเพิ่นอาจสิบ่รับผิดชอบคือเฮาเพราะว่าเฮานี่คือรับประกันให้พร้อม
ค่ะ อืม
รับประกันซื้อผลผลิตคืนพร้อม
คือจั่งเราขายนี่อายุเขาต้องจักปีจักเดือนเราสามารถขายได้จ้ะ
อ๋อ มันขายได้ทุกรุ่นครับจริงๆแล้วถ้าจังกวางซุ่ม5
ค่ะ
เดือน6 เดือนเขาก็ขายก็มีถ้าผู้ที่เพิ่นเอาไปเลี้ยงโชว์เลี้ยงเหรียญซื่อๆ5-6 เดือนเขาก็ขายตัวละเป็นหมื่นแล้ว
แล้ว คือจั่งหนูเห็นบางตัวนี่ก็คือเห็นตัดเขาไปนำแล้วแม่นบ่จ้า
ครับตัดแล้วครับตัดแล้วก็มีหยังพวกนี้ก็ตัดแล้วครับ
จ้าตัวหนึ่งนี่เขาสามารถตัดได้ในอายุจักปีจ้ะพี่
ตัด อ๋อ2 ปีขึ้นไปครับปีที่ 3เนี่ยเที่ยวที่3เขาจังจะตัดให้เขาล้นไป2เที่ยวก่อนเที่ยวที่3เขางอกขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือจังเขาจังสิตัดจังพวกนี้เขายังตัดบ่ได้ครับเพราะมันยังเป็นกวางน้อยอยู่อายุเขาเพิ่งได้1
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ปีครับ
คือให้เขาโลนก่อนเราค่อยสามารถตัดเอาได้แม่นบ่จ้า
แม่นครับแม่นครับให้เขาล้น2เที่ยวกันก่อนจังซี่ครับ
ค่ะ
เพราะอายุเขายังน้อยอยู่
พี่เลี้ยงทั้งเบิดจักคอกจ้ะ
เขามีคอกหลายอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีกวางอยู่แค่100 กว่าตัวเพราะว่าก็ทั้งส่งไปพร้อมส่งให้สมาชิกไปพร้อมกับเดี๋ยวก็ไปรับเขามาพร้อม
อืม <chuckles>
ทั้งส่งทั้งรับเขามาพร้อม
ค่ะ
ครับมันก็อยู่หมุนเวียนอยู่ในนี่แหละครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็มีกวางหมุนเวียนอยู่ประมาณหมื่นกว่าตัวครับตอนนี้
อืมคือเรารับมาเป็นรอบแล้วก็ขายออกไปจั่งซี้แม่นบ่จ้ะพี่
แม่นครับ ครับ แม่นครับก็มาเลี้ยงมาดูแลก่อน
อืม
ตัวใดที่มันสมบูรณ์แข็งแรงเขาก็ยังคัดออกให้สมาชิกเขาครับ
ค่ะคือจั่งรายได้ของเรานี่เฉลี่ยเดือนหนึ่งนี่ได้ประมาณจักบาทจ้ะพี่จากของเราที่ขายต่อรอบจั่งซี้นะจ้ะ
อ๋อก็นั่นอยู่ครับตอนนี้ก็พูดถึง เดือนละ500,000 4-5 แสนนี่ได้ทุกเดือนแหละครับ
แสดงว่าเฉลี่ยเป็นปีนี่ก็ได้หลายล้านอยู่เนาะ <chuckles>
หลายล้านอยู่ครับได้หลายล้านอยู่ครับเป็น5-6
จ้ะ
ล้านอยู่ดอก
มาจากการขายโตนำพ่อแม่พันธุ์แล้วก็
ครับ แม่นครับ
ขายผลิตภัณฑ์ของทางฟาร์มนำเนาะจ้ะ
แม่นครับ แม่นครับขายเขาอ่อนพร้อมอิหยังพร้อมแล้วแต่
อืม
เขามีแนวขายตลอดนะมีแนวขายตลอดครับ
ค่ะ คือสามารถเอาไปต่อยอดเฮ็ดได้หลายอย่าง
ต่อยอดได้เลยครับแม่นครับ
เขาซื้อไปจั่งซี้เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดอิหยังจ้ะพี่เขาอ่อนมันนี่
อ๋อเขาอ่อนนี่ก็ คือเฮาส่งจีนนี่ก็หลายตังค์ครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมเซาส่งแล้วเพราะว่า
อืม
เฮาเอามาแปรรูปผลิตภัณฑ์ของเจ้าของได้หลายกว่า
เราสามารถเฮ็ดเองแล้วก็ขายเองได้เงินหลายกว่าเนาะจ้ะพี่
แม่นครับแม่นครับ แม่นครับแม่นครับ
ข้อดีของการเลี้ยงกวางในมุมมองของพี่นี่พี่คิดว่าจั่งใดจ้ะจากที่เราเลี้ยงมาจั่งซี้นะจ้ะ
ข้อดีของการเลี้ยงกวางเนี่ยมันได้ประโยชน์ทุกส่วนนะครับแล้วก็ บ่ว่าแต่ขี้กวางก็ได้ประโยชน์เฮาก็ใส่ต้นไม้ใส่องุ่นใส่ต้นไม้ที่อยู่ในสวนในฟาร์มเฮาได้เบิดทุกอย่างจังโตกวางเฮาก็สามารถเฮ็ดเป็นเนื้อก็ได้ครับเป็นเนื้อกวางอยากกินเฮาก็เฮ็ดเป็นเนื้อได้
อืม ค่ะ อ๋อ อันนี้คือกินได้นำบ่จ้าพี่ <chuckles>
แม่นครับ เป็นเนื้อก็ได้เขาก็ขายได้
ค่ะ
หนังก็ขายได้มันได้ทุกอย่างได้ทุกส่วนครับมันมีข้อดีหลายหลายหลายก็งัวก็ควายอยู่ครับ
อ๋อจ้ะ อ๋อ สมมุติเราอยากซอยจุ๊คืองัวนี่ก็ได้คือกันแม่นบ่อ๋อ <chuckles>
ได้คือกันครับก็ได้คือกันครับซอยจุคือกันก็ได้ครับลาบก้อยได้หมดครับ
อ๋อจ้ะราคาเดียวกันบ่พี่หรือว่าแพงกว่างัว
ได้เบิด อ๋อมันจะแพงกว่าพวกงัวพวกควายครับเพราะว่าพวกนี้ก็จะอยู่ในราคากิโลนึงก็500ขึ้นมันก็มีส่วนที่แพงส่วนที่ถูกคือกันล่ะครับ
อ๋อ เป็นมาจั่งใดน้อจ้าพี่เราค่อยได้มาเริ่มเลี้ยงกวาง
จริงๆแล้วกวางเนี่ยเขาเริ่มมาตั้งแต่6 ปีแล้วครับเริ่มได้6 ปีแล้วล่ะมีการต่อยอดไปหลายอย่างครับก็มีเครือข่าย มีหลายๆส่วนครับที่เขามาสนับสนุนนำกันก็มีครับแล้วก็มีสมาชิกอยู่ในกลุ่มนี่ก็20กว่าคนครับ
ค่ะ จ้า
สมาชิกอยู่ทั่วประเทศก็มีครับมีทุกจังหวัดครับตอนนี้
พี่มีอิหยังอยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรบ่จ้า สมมุติเพิ่นอยากเลี้ยงคือเราจั่งซี้นะจ้า
อ๋อ ก็มีแนวฝากอยู่ครับก็ให้ลองปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์เจ้าของนี่แหละบ่แม่นว่าพ่อแม่พาเลี้ยงแต่งัวแต่ควายก็สิเลี้ยงตั้งแต่งัวแต่ควาย เพราะว่าเลี้ยงแล้วก็จักสิไปจั่งใดแหน่อิหยังจั่งใดแหน่แต่ว่านี่เฮามีช่องทางให้คือหนึ่ง ถ้าสนใจเข้ามาหาเฮาแล้วก็มาคุยกันว่าตลาดเป็นจั่งใด การต่อยอดธุรกิจมันสิเป็นจั่งใดเฮาสิสอนให้ตั้งแต่เริ่มต้นยันกระบวนการจบกระบวนการเลยครับแล้วเฮาก็สิมีทะเบียนประวัติของลูกฟาร์มเฮาทุกคนครับที่เฮามีส่งกวางไว้แต่ละอันแต่ละอันนี่ครับไปถามมาเป็นจั่งใดแหน่อิหยังจั่งใดแหน่พร้อมสิขายกลับคืนไปเฮาก็สิถามให้ตลอดตอนนี้เฮาเป็นวิสาหกิจแล้วๆตอนนี้เฮาก็มาเปิดเป็นบริษัทวิสาหกิจคนเลี้ยงกวางพร้อมครับตอนนี้เปิดบริษัทเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ เปิดบริษัทของเราเองเลยเนาะจ้าพี่
แม่นครับ ครับคือการต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆครับเพื่อเฮาต้องไปสู่กับการแข่งขันกับต่างประเทศพร้อมต่อไปนี่ครับ
ค่ะ
มันก็สิมีหลายส่วนเนาะที่เฮาสิเฮ็ดออกไปนี่ก็คือ
ค่ะ
ตั้งแต่แซรั่มเฮาก็สิส่งต่างประเทศได้
ค่ะ
ขายในประเทศก็ได้แล้วก็ซุปกวางสกัดเฮาก็สิส่งต่างประเทศพร้อม
ค่ะ
แล้วก็มีกาแฟครับบัดนี้กาแฟเขากวางอ่อนครับบัดนี้
กาแฟ อ๋อ สกัดจากเขากวางอ่อนเรานี่อ๋อ
แล้วก็ แม่นครับสกัดจากเขากวางอ่อนนี่แหละ
ค่ะ คือมีคุแนวเนาะจ้าพี่ <chuckles> คือเปิด
มีทุกแนวครับ เดี๋ยวเฮาเตรียม เฮ็ดโครงการของเจ้าของไว้เบิดแล้วเตรียมแผนไว้เบิดแล้ว
ค่ะ
เฮาก็ร่วมกับม.กาฬสินธุ์เฮ็ดงานวิจัยครบเบิดแล้วครับตอนนี้
ค่ะ
มีงานวิจัยเกี่ยวกับกวางนี่เฮ็ดเป็นหลักสูตรการเรียนรู้พร้อมก็สิสอนให้
การเลี้ยงแม่นบ่จ้า
นักเรียนพร้อม สอนให้นักเรียนได้พร้อมครับต่อไปนี้ผู้ใดอยากเรียน
ค่ะ
เข้ามาเรียนกับเฮา
ค่ะ
ก็สิมีอาจสิมีค่าคอร์สค่าหยังอยู่ค่าเรียนอยู่ครับแต่ว่าให้เฮาเฮ็ดให้มันแล้วก่อนให้มันจบกระบวนการทุกอันก่อน
ค่ะ ค่ะ
ต้องการเข้ามาเรียนก็เข้ามาเรียนนำเฮาได้ถ้าผู้ใดบ่อยากเรียนก็อยากเข้ามาโดยตรงเลยก็เข้ามาได้ครับหมู่อยู่ฟาร์มเฮายินดีต้อนรับตลอดครับผม
ค่ะ ค่ะ สำหรับพี่น้องที่สนใจอยากติดต่อพี่สามารถติดต่อได้ช่องทางใดเนาะจ้าพี่
ก็ อยู่ในเพจก็เป็นเพจของ ทรงศักดิ์ฟาร์มกวางและองุ่นครับแล้วก็ทรงศักดิ์โกศลใน Facebook ครับหรือไม่ก็มาที่นี่เลยก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
บ้านโนนตูมครับตำบลหนองตอกแป้นอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ค่ะ ค่ะพี่
เบอร์โทรก็0817588201ครับ
สำหรับมื้อนี้แนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ก็ขอขอบคุณพี่ทรงศักดิ์เนาะจ้าที่ให้ความรู้แล้วก็แบ่งปันเทคนิคต่างๆในการเลี้ยงกวางครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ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 ผมครับสวัสดีครับ
แฟนๆรายการแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้เนาะจ้าผู้ใดมีความสนใจอยากเลี้ยงกวางหรือว่ามองหาอาชีพเสริมอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจที่พี่น้องสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ฟาร์มหรือว่าสิเข้าเบิ่งรายละเอียดการเลี้ยงของเฮาได้ที่ช่องทาง YouTube แนวทางเกษตรเกร็ดความรู้สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ